สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะ วันนี้เป็นดวงของคุณนะคะ ใครที่เข้ามาเจอคลิปนี้บอกเลยว่าช่อง Moon Whisper Tarot เอกขอเตือนเลยว่าทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่มีเรื่องบังเอิญบนโลกใบนี้ค่ะ วันนี้ชาวกรกฎช่วงมกรากุมภาจะเป็นยังไง แล้ววันนี้ดวงตัวตนของคุณเป็นยังไงนะตอนนี้นะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าใช่ดูต่อไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ชาวกรกฎนะ เราเปิดไพ่พร้อมกัน ชาวกรกฎตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ ชาวกรกฎนะคะบอกเลยว่า อาจจะเป็นช่วงที่กำลังเปลี่ยนถ่ายมานะคะ มันก็เลยยังมีบางอย่างที่ยังติดขัดนะคะ ยังติดขัด ยังไม่เป็นอิสระนะคะ บางท่านบางคนอาจจะมีการจบอะไรบางอย่างมานะคะ แล้วก็ชีวิตกำลังจะ เปลี่ยนถ่ายมาในชีวิตใหม่นะคะ แต่ว่าตอนนี้ถ้าคุณจบอะไรบางอย่างมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ การงานหน้าที่ หรือว่าอะไรก็ตามที่มันได้จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับบางท่านนะ อาจจะมีการหย่าร้างด้วยนะคะ บางท่าน ตอนนี้ให้อยู่นิ่งๆ ใจเย็นๆนะคะ อยู่กับตัวเองก่อน อย่าเพิ่งรีบร้อนทำอะไรนะคะ อย่าเพิ่งหุนหันพลันแล่นนะคะ ไม่ว่าอะไรก็ตาม อย่าใจร้อน ตอนนี้เป็นจังหวะที่ต้องนิ่งก่อนนะคะ นิ่ง รักตัวเอง enjoy กับชีวิตนะคะ อยากทำอะไรทำ อะไรที่ไม่เคยทำที่ผ่านมาทำซะนะคะ แล้วชีวิตจะค่อยๆเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น ถ้ารีบร้อนหรือว่า เร่งรัดชีวิตให้มันต้องแบบ โอ้เพิ่งจบมาเลย แล้วต้องเริ่มอะไรใหม่ทันที อันนี้ไม่ดี อันนี้ยังไม่ใช่นะคะ มา เดี๋ยวขอดู ดวงโดยรวมนะคะ ช่วง มกราคมกุมภาหน่อยว่าจะไปในทิศทางไหนนะ ของชาวกรกฎนะคะ กรกฎบอกเลยว่าเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ อาจจะเป็นช่วงกลางๆมกรานะคะ คุณจะเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่มันดีขึ้นกว่าเดิม คุณจะได้รับโอกาสอะไรบางอย่างนะคะ คนที่รอคอยเงินมีเกณฑ์จะได้นะคะ โอกาสดีๆ โอกาสใหญ่ๆนะคะ ความมั่นคงในชีวิตจะเกิดขึ้นนะคะ และสิ่งที่คุณกำลังคิดหรืออะไรก็ตามที่อยากจะทำ คุณจะทำและประสบความสำเร็จนะคะเหมือนค่อยๆเป็นค่อยไปชีวิตนะคะ แต่จะสดใสมากกว่าเดิมนะคะ บางท่านบางคน บางคนจบจากการเป็นลูกจ้าง มีเกณฑ์จะเป็นเจ้าคนนายคน หรือว่ามีเกณฑ์จะเป็นเจ้านายตัวเองนะคะ สำหรับชาวกรกฎเดือน มกรากุมภาสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ เหมือนชีวิตกำลังจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ จากหน้ามือไปหลังมือเลยทีเดียว มาขอดูเรื่องการงานของชาวกรกฎหน่อยค่ะ การงานเป็นยังไงบ้างคะ การงานช่วงนี้แบกภาระเยอะอยู่นะคะนะ แบกภาระที่มันผ่านมาเป็นภาระที่ต้องทำเป็น เป็นงานที่มันผูกมัดพัวพันนะคะ มันจำเป็นต้องทำแล้วทำให้คุณเกิดความเครียดความวิตกกังวลช่วงมกรากุมภานะคะ บางท่านนะถึงบอกว่าให้อยู่นิ่งๆ ให้รักตัวเองมาเป็นอันดับแรกนะคะ อย่าไปห่วงเรื่องงาน เข้าใจว่างานสำคัญแต่ว่า ตัวเองสำคัญกว่านะคะ ถ้าคุณจิตใจคุณเข้มแข็ง คุณปลอดโปร่งทุกอย่างแฮปปี้ งานทุกอย่างมันจะโฟลว์ด้วยตัวของมันเองนะคะ เนี่ย ถ้าคุณอก ถ้าคุณแบบปรับฮอร์โมนหรือปรับความสมดุลในร่างกายได้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องวิตกกังวลมากในเรื่องงาน ให้มันเป็นไปนะคะ ตามแบบแผนของมัน เดี๋ยวมัน เดี๋ยวเราจะจัดการได้ เดี๋ยวมันจะผ่านไปนะคะ คุณจะต้องอย่างที่บอกนะ จิตใจของคุณเป็น number one เลยนะคะ รักตัวเองนะ แล้วทุกอย่างมันจะผ่านไปด้วยดี อะไรที่มันเครียดวิตกกังวลคุณทำได้ เรื่องงาน แต่ตอนนี้มันอาจจะมองไม่เห็นทางแหละเนาะ แต่ว่าถ้าคุณตั้งสติได้ คุณทำได้แน่นอนนะคะ แล้วก็มันจะออกมาดีด้วยงาน มันจะออกมาดี มันจะออกมา perfect ด้วย เพราะว่าคุณมีความสุขข้างในตัวเองนะคะ ขอดูเรื่องการเงินต่อเลยค่ะ ช่วงมกรากุมภาเป็นยังไงบ้างการเงิน การเงินนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะตึงๆหน่อย มกรากุมภานะคะ มันก็จะมีเข้ามา แต่ก็ไม่ได้มีเยอะหรือบางอย่างเข้ามาแต่มันก็ไม่ใช่ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าไม่สบายใจนะคะ เหมือนแบบ อาจจะด้วยว่าเงินมันยังไม่มาอย่างที่เราต้องการ มันไม่มาเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ ช่วงมกรากุมภาอาจจะต้องใจเย็น ค่อยๆแบบ ทำต่อไปหรือว่าอย่าไปเครียดนะคะ ปล่อยให้มันแบบเป็นไป เดี๋ยวทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกเลยชาวกรกฎทุกอย่างอยู่ที่ตัวคุณเองนะคะ ถ้าคุณแบบจิตใจคุณแบบผ่องใส คุณไม่เครียด คุณไม่วิตกกังวล ปล่อยให้มันเป็นไป เดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้น ถ้าคุณคิดอย่างนี้ได้ ทุกอย่างมันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีแน่นอน ต้องบอกเลยว่าเงินช่วงนี้มันอาจจะมันจะสตรักนิดนึงนะคะ มันอาจจะ บางอย่างมันหมุนไม่ทันหรือว่ามันบริหารไม่ได้ ทำให้คุณแบบเกิดความเครียดวิตกกังวล แต่ว่าทำให้มันดีที่สุด อืม มกรากุมภาทำให้มันดีที่สุดนะคะ เดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะ พักใจก่อนช่วงนี้เรื่องเงินนะคะ ปล่อยให้มันเป็นไปก่อนนะคะ ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ มันมันไม่ได้ร้ายขนาดนั้นนะคะ มันไม่ได้ร้ายขนาดนั้น มันก็จะค่อยๆหมุนได้ แต่ว่ามันก็อาจจะแบบยังไม่ได้ดีขนาดนั้นนะคะ ช่วงมกรากุมภาของชาวกรกฎนะ ให้ใจเย็นๆใจร่มๆนะคะ ความรักเป็นยังไงเอ่ย ความรักบางบางท่านนะคะ อย่างที่บอกนะ มีการตัดสินใจอะไรลงไปนะ ไม่ว่าคุณตัดสินใจอะไรลงไปก็ตามนะคะ มันคือสิ่งที่ดีสำหรับคุณเสมอนะคะสำหรับใครที่ยังมีอ่ายังมีแฟนอยู่นะคะ ยังคบกันอยู่นะ บอกเลยว่าเดี๋ยวก็จะมีหนทางช่วยเหลือกันนะคะ สนับสนุนส่งเสริมกันดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ ส่วนคนโสดจะมีเกณฑ์ได้คนที่เด็กกว่านะคะ แต่ว่าเขาจะเข้ามาช่วยนะคะ อาจจะเข้ามาช่วยในเรื่องเงินหรือว่าช่วยในเรื่องในด้านอื่นๆนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะเข้ามาช่วยนะคะ ความรักไม่น่ามีปัญหาไม่น่าห่วงเลยนะคะ เพราะว่าพื้นฐานคุณรักตัวเองอยู่แล้วอย่างที่บอกนะคะ อะไรก็ทำอะไรไม่ได้ มาขอดูเรื่องสุขภาพค่ะ สุขภาพเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้นะคะ มกรากุมภานะ สุขภาพใครที่เป็นผู้หญิงนะคะ ดูแลตัวเองนิดนึงนะ ดูแลตัวเองนิดนึง ใครที่เป็นผู้หญิงนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องระบบฮอร์โมนนะคะ หรือใครที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะคะ หมั่นดูแลตัวเอง อย่างที่บอกเลย ชาวกรกฎ มกรากุมภา คุณอาจจะเครียดนะคะ อันนี้โดยรวมนะ คุณอาจจะเครียดในในเรื่องต่างๆ ที่มันถาโถมมาตั้งแต่ปลายปี หรือว่าเรื่องอะไรก็ตามที่มันยังจัดการไม่ได้นะ แต่ไพ่อยากจะแนะนำว่าให้คุณใจเย็นๆนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรสุขภาพ ถ้าใครยังไม่ไปเช็คให้ไปเช็คนะคะ หรือว่าถ้าใครเช็คแล้วนะคะ อาจจะมีเกี่ยวกับระบบภายในสำหรับผู้หญิงนะ ผู้ชายก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะคะ อาจจะเป็นเรื่องฮอร์โมนอะไรปกติ แต่ผู้แต่ผู้หญิงนี่ค่อนข้างจะเป็นในเรื่องฮอร์โมนข้างในนะคะ แล้วก็ให้หมั่นตรวจสุขภาพนะคะ ให้เช็คใครที่รู้แล้วว่าตัวเองไม่สบายหรือว่าเป็นอะไรให้รักษาเนื้อรักษาตัวทำจิตใจให้ให้ผ่องใส อืม ให้สมดุล ปรับสมดุลในร่างกาย ชาวกรกฎต้องปรับสมดุลในร่างกายนะคะ เอาความเป็นน้ำ เอาความแบบ ใจเย็นนะคะ รีแลกซ์เข้ามาช่วยนะคะ แล้วทุกอย่างจะปรับไปในทิศทางที่ดีขึ้น ดวงโดยรวม มกรากุมภาชาวกรกฎเป็นยังไงบ้างคะ ดวงโดยรวม ชาวกรกฎมกรากุมภานะคะ บอกเลยว่า โอกาสมันจะมีเข้ามา แต่มันไม่อาจจะมันอาจจะไม่ได้เข้ามาแบบว่าโหยิ่งใหญ่ขนาดนั้นนะคะ มันก็เข้ามา แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้อย่างที่เราคาดหวังนะคะ บางอย่างที่เราคาดหวัง มันก็จะต้องใช้เวลานะคะ แล้ว The World ขึ้นหมายถึงการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นแน่นอนสำหรับชาวกรกฎ แต่ต้องบอกทั้งนี้ทั้งนั้นนะ อยากจะให้ชาวกรกฎนะคะ รักษาเนื้อรักษาตัวดูแลตัวเอง ไม่ว่าเรื่องอะไรการเงินการงานความรักสุขภาพ ทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ตัวของชาวกรกฎเอง ถ้าชาวกรกฎนะคะ เครียด แล้วก็มุ่งแต่เรื่องนั้นคิดแต่เรื่องนั้นตลอด มันจะทำให้ชาวกรกฎร่างกายความเครียดทุกอย่างมันมันผันมันผันผวนแล้วก็ทำให้ไม่สบายมากขึ้น หรือว่าอะไรก็ตามมันอาจจะยังไม่สำเร็จนะคะ ต้องปล่อยจอยรีแลกซ์นะคะ รักตัวเองให้มากๆ จำไว้เลยว่าคุณเชื่ออะไรก็ได้ แต่ขอให้เชื่อตัวเองก่อนนะคะ แล้วทุกอย่างมันจะผ่านไป เพราะคุณทำได้ คุณคือคนเก่งนะคะ ถ้าว่างๆนะคะ ถ้าว่างๆ อันนี้เคล็ดลับนะ สำหรับชาวกรกฎนะ ถ้าว่างให้ไปเที่ยวที่มีแหล่งน้ำ น้ำตก ทะเล เกี่ยวกับน้ำจะดีมากๆนะคะ ปรับสมดุลในร่างกาย แล้วทุกอย่างจะผ่านไป ขอให้ชาวกรกฎเดือนมกราคมกุมภานะคะ มีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา ขอให้ดวงเปิดนะคะ ขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชาวกรกฎเป็นกำลังใจให้ในทุกเรื่องเลย สาธุสาธุค่ะ